นะครับอันนี้ เป็นพระกริ่งหน้าอินเดียนะครับ นะครับ เห็นไหม องค์นี้เนี่ยจะมีการตกแต่งค่อนข้างเยอะสวยๆไม่ว่าหน้าใหญ่หน้ากลางหน้าเล็กนะครับผมเช่าหลักแสนนะครับต้องสวยนะองค์นี้ผมให้คะแนนประมาณเจ็ดสิบนะครับเนาะอย่างนี้หลักหมื่นนะครับเนาะอันนี้เป็นพระกิ่งหน้าอินเดียนะครับเนาะ ซึ่งแบบนี้ผมให้คะแนนราคายังเป็นหลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้น เหมือนกันพระกิ่งถ้าเป็นสายวัดสุทัศน์อันนี้เป็นปีสองสี่แปดสองนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์เหมือนหน้าอินเดียจมูกโด่งๆครับนะครับจมูกโด่งๆครับน้ำเต้าตรงๆขึ้นไปครับมือเป็นสมาธิจับหม้อน้ำมนต์นะครับเนาะแล้วที่สำคัญนะครับบัวนะครับเป็นบัวตรงนะครับเนาะเป็นบัวตรงแล้วก็ด้านหลังเว้านะครับเนาะ เวลาที่เราดูเนี่ยเหมือนกันกระแสเหลืองอมเขียวเหมือนกันนะครับพิมพ์ทรงกระชับตะไบนะครับการแต่งตะไบเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์เลย นะครับเนี่ย แล้วก็จะมีการตกแต่งแบบสไตล์พระกิ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม ปึ้งปึ้งปึ้งปึกปึกปึ้งปึ้งปึ้งปึกปึกนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายเลยเห็นไหมครับเนี่ย ใช้ตุ๊ตู่ตอก ตอกปึกปึกเข้าไปปึกปึกเข้าไปนะครับ นะ แบบนี้สภาพสวยๆได้หลักแสนจริงๆนะครับ เนาะแต่ต้องหล่อให้ดีสภาพดีนะครับแต่งน้อยๆยิ่งดีหรือถ้าแต่งทั้งองค์ไปเลยก็ดีนะครับเนาะ นะครับ อันนี้เป็น พระกิ่งสังฆราชแพรนะครับเนาะสองสี่แปดสองนะครับหน้าอินเดียนะครับเขาเรียกหน้าอินเดียนะครับ ง่ายเลย นะครับ นะเผื่อใครที่มีพระกิ่งยอดนิยมนะครับก็ได้เลยนะนึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์ได้เลยนะครับ